ไม่ชอบที่ต้องอ่อนแอให้ใครเห็นหรือให้ใครรู้ เพราะฉะนั้นการที่ผมจะดูเป็นคนปากหมา เป็นคนดูไม่แคร์คนอ่ะ จริงๆลึกๆผมแคร์ ผมไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้คนนั้นคนนี้รักอ่ะ ผมรู้สึกว่าผมเป็นตัวของตัวเอง แล้วถ้ารักที่ผมเป็นแบบนี้ ซึ่งผมเป็นอย่างเงี้ย ผมไม่ได้ไปทำร้ายใคร แล้วเราตั้งคำถามในหัวตั้งแต่เด็กว่าการตายคืออะไร เริ่มรู้จักคำนั้นก็รู้สึกว่าแบบกลัวแม่ตายมาก ก็คือจะทำทุกอย่างเพื่อแบบให้ได้อยู่กับแม่ กีฬาก็ไม่เอา เรียนก็ไม่ดี ไปเอาดนตรีไหม แล้วก็บอกว่าพูดมาคำหนึ่งว่ากีตาร์ตัวนั้นอ่ะแม่มึงขายทองที่กูซื้อให้เพื่อไปซื้อนะ ก็ซีเรียสมากแล้วก็บอกว่าเอาดีสักทางได้ไหม
แขกรับเชิญของผมวันนี้เป็นเพื่อนสนิทของผมเองลี ฐานัฐพ์เพื่อนผมคนนี้เขาเป็นพระเอกสุดฮอตมากความสามารถที่มุ่งมั่นและจริงจังกับชีวิตมากๆรู้จักลีกันมาก็นานนะครับผมวันนี้อยากรู้จักเขาในเวอร์ชั่นที่ลึกขึ้นผมเชื่อว่ามีหลายอย่างที่เขายังไม่เคยพูดออกมาวันนี้ผมขอเป็นหนึ่งคนที่จะได้รู้จักลี ฐานัฐพ์มากขึ้น บ่ายวันอาทิตย์แบบนี้นะครับคุยทั่วคั่วเข้มของเราอยู่กันที่ร้านมาริจิสุขุมวิท36แยก2ครับกับคุณลี ฐานัฐพ์วันนี้นะครับบอกเลยว่าเราจะคุยกับลี ฐานัฐพ์แบบคุยทั่วคั่วเข้มแบบเข้มจัดๆเป็นไงบ้างครับคุณลีสบายดีไหมช่วงนี้
ช่วงนี้เวลาน้อยครับตรงนี้เป็นช่วงถ่ายซีรีส์ครับ
แล้ววันนี้พร้อมไหมพร้อมที่จะแบบบอกความลับของคุณไหมในหลายๆด้าน
ผมพร้อมถ้าเป็นคุณถามผมสละเวลาให้อยู่แล้วครับ
เราคุยเรื่องเกี่ยวกับกาแฟนะงั้นถามก่อนเลยว่าคุณชอบกินกาแฟแบบไหน
ผมชอบกินกาแฟที่มีนมเป็นส่วนผสมนะคือผมรู้สึกว่ากาแฟที่มีนมมันจะมีความละมุน
แล้วถ้าเทียบชีวิตคุณกับกาแฟหนึ่งแก้วเนี่ยคุณจะให้กาแฟของคุณเป็นเมนูไหน
ผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าคือลาเต้
เพราะอะไรถึงเป็นลาเต้
มันมีนม แล้วมันก็จะมีความขมความหวานผสมอยู่ในนั้นผมว่าจริงๆชีวิตคนเรามัน mix กันอยู่ตรงกลางแล้วก็มีความละมุนด้วย
แล้วช่วงนี้ คุณอะขมหรือหวาน
ชีวิตผมค่อนข้างละมุนช่วงนี้
ผมบอกเลยนะครับว่าผมกับลี ฐานัฐพ์เนี่ยสนิทในระดับหนึ่งที่สามารถไปกินกาแฟตอน5 ทุ่มได้แล้วก็กลับตอนตี 2ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของคุณตั้งแต่วัยเด็กเลยดีกว่าเริ่มจากวัยเด็กวัยเด็กคุณเป็นคนยังไง
วัยเด็ก จริงๆผมเป็นเด็กผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งที่ชอบเล่นเล่นกับดินกับทรายติดดินแล้วก็เป็นเด็กที่ใช้เวลากับแม่ซะเยอะเพราะว่าพ่อเนี่ยทำงานอยู่ต่างจังหวัดก็วันๆก็จะมีแต่อยู่กับแม่อยู่กับพี่สาวสองคนซึ่งเด็กๆในซอยเนี่ยจะไม่ใช่เพื่อนเราเลยจะเป็นเพื่อนของพี่หมดเลย
ครับ ก็แสดงว่าตอนเด็กๆเราเป็นคนที่ติดแม่มาก
ติดแม่มากติดตั้งแต่เกิดนะจำได้ว่าติดแม่มากตั้งแต่เกิดคือผมจะติดการอยู่กับแม่มากไม่ว่าแม่จะทำอะไรก็แล้วแต่เช่นเดินไปไหนมาไหนก็จะชอบจับมือแม่ชอบเกาะแม่ชอบกอดแม่
อ่าฮะ อ่าฮะ ซึ่งปัจจุบันคุณก็ยังเป็น
ปัจจุบันก็ยังทำแต่ตอนเด็กอ่ะมันมีพฤติกรรมหนึ่งที่เลิกทำไปแล้ว
คือ
คือนอนกับแม่
อ่าฮะ
แล้วจะกลัวว่าแม่จะหนีไปไหนก็จะเอาชุดนอนแม่จะมีเชือกอ่ะเอาเชือกมามัดกับข้อมือไว้อ่ะเวลาแม่ลุกไปไหนจะได้รู้ว่า
ก็ ก็คือถ้าแม่คุณอยากเข้าห้องน้ำคือต้องพาคุณไปด้วย
จะรับรู้
จะรับรู้
ว่าเขาลุก
อ๋อ
แต่ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วช่วงนั้นเป็นช่วงอายุที่เด็กมากเด็ก
ประมาณกี่ขวบตอนนี้กี่ขวบ
คือมันเป็นช่วงเด็กที่เรารู้สึกว่าเราเริ่มรู้จักคำว่าตาย
ยังไง
เราได้เห็นในทีวีได้เห็นในสารคดีเห็นในข่าวอะไรเงี้ยเรารู้จักคำว่าตายแล้วเราตั้งคำถามในหัวตั้งแต่เด็กว่าการตายคืออะไรเริ่มรู้จักคำนั้นก็รู้สึกว่าแบบกลัวแม่ตายมากก็คือจะทำทุกอย่างเพื่อแบบให้ได้อยู่กับแม่แล้วจริงๆอะผมเป็นโรคเครียดตั้งแต่เด็กนะอายุหลักหน่วยคือผมเครียดเรื่องเนี้ยจนผมอ้วกเลยนะเครียดเป็นโรคเครียดตั้งแต่เด็ก
ครับ แล้วรู้ไหมอีกว่าเมื่อก่อนความฝันของคุณเนี่ยห่างไกลจากปัจจุบันมากๆซึ่งเด็กๆคุณฝันอยากเป็น
ใช่ คือตอนเด็กเนี่ยฝันอยากเป็นหมอ เป็นหมอที่เป็นหมอรักษาคนจริงๆนะ
แล้วทำไมมันมาเปลี่ยนเป็นศิลปินดาราอะไรอย่างนี้ได้
ตอนช่วง10 ขวบเป็นช่วงแรกที่เล่นดนตรี
ครับ
แม่เนี่ยเอาทองที่พ่อซื้อให้ไปขายเพื่อซื้อกีตาร์ให้คือยามาฮ่า F210
จำรุ่นได้ด้วย
จำได้
นั่นคือกีตาร์ตัวแรก
กีตาร์ตัวแรก
ตอนนั้นพ่อรู้ไหม
ตอนนั้นพ่อรู้จำได้ว่าราคา 3,990 บาทแล้วก็เล่นได้ประมาณจนถึงม.1 ก็เริ่มทิ้งขว้างแล้วก็คือตอนม.1 เนี่ยเกรดเทอมแรกออกมาจำได้ว่าโดดเรียนเยอะมากเกรดได้ 2.61 แล้วพ่อก็บอกว่าทำไมเรียนไม่ได้3คือพ่อซีเรียสมากคือต้อง3 up เพราะว่าอย่างไอพี่สาวเนี่ย 3.5 3.9 อย่างเงี้ยตลอดไง
มาตรฐานเข้ามาสูงแล้ว
ใช่ก็ซีเรียสมากแล้วก็บอกว่าเอาดีสักทางได้ไหม
พ่อเป็นคนพูด
พ่อพูดกีฬาก็ไม่เอาเรียนก็ไม่ดีไปเอาดนตรีไหมแล้วก็บอกว่าพูดมาคำหนึ่งว่ากีตาร์ตัวนั้นน่ะแม่มึงขายทองที่กูซื้อให้เพื่อไปซื้อนะก็เลยแบบ
แล้วคุณก็กลับมาจริงจังกับการเล่น
ก็กลับมาก็วันนั้นก็จำได้ว่าโทรหาเพื่อน ว่าเฮ้ยมึงตั้งวงกันตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ตั้งแต่ตอนพ่อพูดปุ๊บโทรศัพท์เลย
ใช่นั่งร้องไห้ก่อนแป๊บนึงจริงๆแล้วชีวิตเราแม่งเหลวแหลกมากเลยอะ
แล้วคุณก็กลับมาจริงจัง
ก็กลับมาจริงจังก็เริ่มแกะเพลงเริ่มทำวงกับเพื่อนตั้งแต่จริงๆทำตั้งแต่ช่วงม.1 เกือบขึ้นม.2 แล้ว
จริงจังขนาดที่ไปเล่นร้านเลยเหรอ
คือตอนม.ปลายประกวดก่อนก็คือตอนช่วงม.4 ม.5 ม.6 เนี้ยก็จะเป็นช่วงที่เริ่มแบบ
เอาแล้วเอากีตาร์มา
ไป ประกวดกันดีกว่า คือก่อนหน้านั้นเพิ่งได้กีตาร์ไฟฟ้ามาด้วยเพราะว่าไปขอพ่อในช่วงวันเกิดพ่อพาไปซื้อแล้วก็ไปเลือกแล้วก็พ่อบอกเอาตัวที่ชอบเอาตัวที่ชอบแต่ตอนนั้นเริ่มเห็นค่าของเงินแล้วไงก็รู้สึกว่าเอาตัวที่มันราคาไม่แพ
ราคาไม่แพง
งประมาณ 10,500 พอช่วงม.4 ม.5 ม.6 ก็ใช้กีตาร์ตัวนั้นไล่ประกวดไล่เล่นคอนเสิร์ตทุกที่จำได้ว่าวันที่ประกวดแล้วชนะเลิศคือพ่อไม่เคยสนใจเรื่องดนตรีนะแล้ววันนั้นไปเล่นแล้วชนะเลิศแม่บอกว่าพ่อมึงนะยืนอยู่แล้วหันหลังมาแล้วบอกลูกผม
ครับ
<laughs> จำได้คำอันเนี้ย
แล้วคุณ ฟิลคุณรู้สึกไงบ้างตอนนั้น
ก็รู้ทีหลังก็รู้สึกว่าเอ้ยภูมิใจอ่ะ
แล้วมีถึงขั้นจริงจังมากกว่าการประกวดอีก
ใช่
นั่นคือไป
ไปเล่นดนตรีที่ร้านตอนนั้นอายุยังไม่ถึง20อายุ19มันยังเข้าผับไม่ได้ก่อนที่จะเล่นเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นเซ็นสัญญาไปแล้วอยู่กับค่ายนักดนตรี
ตอนอายุเท่าไหร่นะ
ตั้งแต่17มีเพลงที่ทำให้คนอื่น
แล้วดังไหม
ไม่ดังเหมือนผมเข้าไปแล้วก็ไปเล่น
โอเคไม่ อ่าฮะ
backup ให้คนอื่นเขา
แล้วคุณก็เคยเล่นร้านด้วย
เล่นร้านเพราะว่าสัญญาเริ่มใกล้จะหมดแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ได้สร้างรายได้ให้เลยสักนิดนึงรู้สึกว่ามันต้องหาเงินไงช่วงนั้นคือเป็นช่วงที่เห็นคุณค่าของเงินมากแล้ว
อ่าฮะ ครับ แต่การที่คุณเล่นร้านอ่ะตอนนั้นคุณอายุไม่ถึง20ไม่ใช่เหรอ
ใช่ 19
ซึ่งมันไม่สามารถเข้าร้านร้านละ
แต่ไอ้ร้านที่ผมไปคือร้านแรกที่เล่นคือร้านหมูกระทะค่าตัว400 บาทแล้วมันก็จะเกิดปัญหาหลายอย่างมากการเล่นดนตรีสดงานประกวดคืองานประกวดนะแต่การที่เราทำเป็นอาชีพอ่ะ
มันก็อีกเวนึงใช่
มันคนละเรื่องนะ มันเครียดมากเลยนะตอนนั้นคือแบบคนขอมา อย่างเช่นเพลงทิ้งรักลงแม่น้ำเล่นไงวะปัญหาเยอะแยะมากมายแล้วจริงๆก็มีการมีปากเสียงกับเพื่อนด้วยคือต่อให้เล่นดนตรีด้วยกันมาแต่บางทีถ้าเราเล่นพลาดหรือว่าเราเล่นผิดคีย์อะไรเงี้ยมันก็จะมีปัญหาว่าคนร้องมันร้องยากไงอันนี้เราเข้าใจเขาไงว่าเส้นเสียงเขาก็มี
คนร้องมันร้องยาก
limit ไง
ก็คือจุดเริ่มต้นของการเล่นร้าน
ใช่
คุณไปเล่นที่ร้านหมูกระทะมีความสุขไหม
คือถ้าตอนนั้นน่ะมันคือตอนหัดตอนแรกที่ทำถามว่ามัน
ครับ
fulfill ไหมมันเติมเต็มความรู้สึกไหมมันยังไม่ขนาดนั้นแต่ไอสิ่งที่มันเติมเต็มได้คือหลังจากนั้นหลังจากที่เลิกเล่นที่ร้านหมูกระทะแล้วไปเล่นที่บาร์
คุณเล่นร้านหมูกระทะกี่ปี
เล่นได้ประมาณปีหนึ่ง
แล้วหลังจากนั้นคุณเปลี่ยนจากร้านหมูกระทะเป็นร้านอะไร
อันนี้เป็นบาร์แล้วเพราะว่าอายุถึงแล้ว
อ่า โอเค
ก็จะมีไปที่เจเจกินมีไปข้าวสารสุดท้ายเนี่ยเอาสุดท้ายคือรัชโยธิน
โอ้คุณไปทั่วเหมือนกันนะซึ่งสมัยนั้นถ้าผมไปร้านอย่างเงี้ยผมไม่เคยกลับในสภาพที่ถูกต้องสักครั้งหนึ่งเลย
แต่ผมเป็นคนไม่ดื่มไงตั้งแต่ตอนนั้นอะผมไม่ดื่มไงเวลาทำงานก็เวลาทำงานเพราะมันเคยมีคนสอนผมว่าตอนผมม.ปลายที่ผมประกวดดนตรีอะคือด้วยความเด็กก็แบบเฮ้ยเราต้องดื่มหน่อยเพื่อให้
อ๋อ โอเค
feel มันมามันมีคนบอกมาคำหนึ่งว่าถ้าสมมติว่าเรามี
อ่า
skill แค่2เต็ม10และใน2เต็ม10เนี่ยเราดื่มไป เรา skill ขึ้นมา5เต็ม10แล้วเขาบอกว่าในเมื่อวันหนึ่งที่มันส่างปุ๊บอะมันก็กลับไปเหลือ2เท่าเดิมเท่ากับว่าเราไม่ได้พัฒนาอะไรเลยใน3
อ่า
4 5เขาบอกว่าถ้าเป็นไปได้อย่าใช้เขาเรียกว่ามันไม่ใช่ตัวตนของเราจริงๆถ้าความสามารถของเราจริงๆมันไม่ได้พัฒนามันก็ไม่ได้อยู่ดี
อ่า อ่า
สุดท้ายพอมันส่างเมามันก็กลับไปเท่าเดิมผมเล่นยันอายุ23ซึ่งเข้ามาเซ็นสัญญาแล้ว
อ๋อคือตอนมาประกวดยูปิ้นคุณก็เลิก
ตอนนั้นยังเล่นอยู่
ยังเล่นอยู่ด้วย
ตอนถ่ายยูปินก็ยังเล่นอยู่
คุณได้เดือนละกี่บาท
เดือนหนึ่งที่ได้จากการเล่นดนตรีนะเดือนหนึ่งประมาณ 2,000 กว่าบาทแต่ต้องบอกว่าตรงเนี้ยพอเริ่มเข้ามาทำงานอะตรงนี้มันไม่ใช่ปัจจัยแล้วแต่ว่ามันคือความสุข
มันคือความชอบอ่า
เพราะว่าตั้งแต่เล่นบาร์เนี่ยดันไปเล่นกับเพื่อนที่เล่นที่มหาลัยอะแล้วคือประกวดด้วยกัน
อ่า ครับ
แล้วทีเนี้ยมันจะมี feeling ในการเล่นที่ดีมากคือเพลงไม่เคยแกะจะไปด้นสดเอาหน้างานแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองอะมี skill ที่จะเล่นดนตรีได้แล้วอะ
เพราะตอนนั้น skill คุณเริ่มมาแล้วถูกไหม
เริ่มมาจากปีหนึ่งที่บ่มมาตลอดว่าแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยเงี้ย
งมเอางมเอา
งมเอาแต่ตอนนี้คือเล่นได้แล้วแล้วก็รู้สึกว่าได้ใช้วิธีการด้นสดเยอะมากแล้วพอเล่นไปเนี่ยเจ้าของร้าน
อ่า
ซึ่งตอนนี้เขาเสียไปแล้วเขามาพูดว่าพี่ชอบการเล่นของมึงมากเลยอะมึงแม่ง voicing note โคตรเก่งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันมีแรงบันดาลใจแล้วรู้สึกว่าเรามาเล่นอะเราไม่ได้แค่เงินแต่ว่าเราได้ความเติมเต็มจากการเล่นกับเพื่อนอะเอาจริงเล่นดนตรีกับเพื่อนมันมีความสุขอยู่แล้วอะไม่พอตรงนั้นที่เล่นอะมันคือสังคมนักดนตรีล้วน
อ่า
แล้วเราได้คำชมจากคนพวกนี้ด้วยมันก็ทำให้รู้สึกว่าเรามันอยู่ถูกที่ถูกทางอะ
ซึ่งคุณต้องบอกว่าปัจจุบันนะครับการที่เราไปเรียนดนตรีอะไรอย่างเงี้ยมันก็หลายหมื่นอะ
การเรียนกับการทำงานซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วว่ามันไม่ได้เหมือนกัน
อ่าฮะ อ่าถูก
เราเรียนมายังไงการทำงานมันคนละเรื่อง
อ่า แล้วคุณรู้สึกยังไงในวันที่คุณผันตัวมาเป็นนักแสดงแล้วคุณก็ต้องเลิกเล่นดนตรีกลางคืน
ก็ตอนนั้นมันเป็นเรื่องของแบบเวลาด้วยจะเล่าให้ฟังว่าตอนแรกอะเราถ่ายซีรีส์ยูปินใช่ไหมมันคือจันทร์อังคารพุธแล้ว วันพฤหัสเนี่ยผมไปเล่นดนตรีเล่นที่ร้านละมาเมาตรงรัชโยธิน
อ่าฮะ
วันศุกร์เนี่ยผมทำการบ้านปโท แล้ววันเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมเรียนปโท คือวันพักผมมีแค่วันพฤหัสวันเดียว นั่นคือการ relax แล้วถามว่ามันมีความสุขไหมมันมีความสุขมาก
แน่นๆเลย
วันหนึ่งต่ออาทิตย์ที่เราได้ relax มันดีมาก แต่ในวันหนึ่งที่เราเริ่มมีชื่อเสียงขึ้น การปรากฏตัวในที่แบบนั้น ในการทำงานในที่แบบนั้นมันทำให้เราโฟกัสกับงานได้ไม่
อ่า ไม่เต็มที่
ได้เต็มร้อยไม่ได้เต็มร้อย
อ่า
ต้องยอมรับว่ามันมีการแชร์ไปในเรื่องของเรียนปโทด้วย
ซึ่งพอเวลาแบ่งมาปุ๊บอะทุกอย่างมันคือต้องให้เวลากับมันหมดคุณก็เลยเอาตรงนี้พักก่อนเล่นตีพักไปก่อน
ใช่
เรื่องแรกของเขายูปิ้น
ครับผม
ผมร่วมแสดงด้วย
ใช่
มาเล่นซีเรื่องเซอร์เวย์ซึ่งผมเล่นด้วย
ใช่ครับ
แล้วตอนนั้น เรามีการไปเรียนการแสดงไหม
จริงๆ เคยได้เรียนอยู่บ้าง แต่ก็ต้องบอกว่าการเรียนกับการใช้จริงมันไม่เหมือนกัน
อ่าถูก
ตอนเรียนเนี่ยก็ไม่ get ก็รู้สึกว่าไม่ค่อย get เท่าไหร่ แล้วพอมาทำงานจริงอ้าวไม่ get ไปยิ่งยิ่งกว่าเดิมอีก แล้วก็เรื่องแรกอะเนาะมันก็ต้องโดนด่าเยอะ
อืมเข้าใจได้
แล้วอะนักดนตรีอะพอมานับ 3 4 แล้วมันขึ้นจังหวะหนึ่งถูกป่ะ
อ่า
แต่อันนี้คือ 5 4 3 2 กูต้องรอ action อะแล้วกูถึงจะเล่นได้อะแล้วพอ action ปุ๊บเนี่ยผมชอบพูดสอดคำว่า action
อ่า
เพราะเราลืมตัวตลอดเรานับมันเป็นจังหวะดนตรีตลอดไงจังหวะไม่เหมือนกัน
ซึ่งตอนนั้นที่ คุณถูกเรียกไป
ผมถูกด่า <laughs> ในเรื่องนั้นถูกด่าบ่อยแล้วก็รู้สึกว่าคำพูดคำจาของเรามันยังเป็นนักดนตรีอยู่อ่ะมันยังเป็นตัวของตัวเองมาก
<laughs> ดูห้าวๆดูห้าวๆห้วนๆ
คือผมพูดจาเขาเรียกว่าพูดจาไม่ค่อยมีหางเสียงตลอด แต่ว่า inner หรือความหมายอ่ะไม่ได้เลวร้ายอะไรเลย อย่างซีนเนี่ยถามเขาว่าแบบพี่ต้องการยังไง อันเนี้ยมีปัญหาแล้ว
อ่า
เหมือนว่าเราไปเป็นเกลียวอะไรเงี้ย
โอเค แต่ความเป็นจริงปุ๊บไม่ได้คิดอะไร
ไม่ได้คิดอะไรคืออ่ะพี่ต้องการยังไง
ใช่ไหม
จะได้ทำให้
แต่แค่ไม่เติมคำว่าครับเข้าไป
แล้วบางทีการพูดโดยที่ไม่ได้เห็นหน้า เราพูดเราติด wireless อยู่เงี้ยแล้วเขาถือมีคนถือบอกงั้นครับพี่ต้องการยังไง
อ่า อ่า
อ่ะมันเหมือนว่าเราแบบพูดจาไม่ด
พูดจาไม่ดี
ี ไม่ดีแล้วเอาไม่ทำการบ้านมาอีกอะไรเงี้ย
แล้วคุณไม่ทำการบ้านจริงปะ
ผมทำละเอียดมากแต่ว่าเอาจริงๆการทำการบ้านมา จริง ๆ ควรจะต้องทำในขณะที่มีผู้กำกับด้วย เพราะว่ามันจะได้เห็นเป็นทางเดียวกัน
อ่าถูก
พอมันทำต่างคนต่างทำมา
อ่าใช่
เรามองโลกไม่เหมือนกัน เราเกิดมาคนละที่คนละทาง
ครับ
เพราะฉะนั้นมันมีความเป็นไปได้ที่มันจะไม่ตรงกัน
แล้วพอคุณโดนด่าจากการแสดงของคุณเรื่องแรกคุณเป็นคนกดดันด้วย
เอาใช่
รู้สึกไงบ้าง
ผม fail นะ ผม fail มากแล้วผมก็รู้สึกว่าเอาจริง ๆ ผมคิดว่ามันจะอยู่ได้แค่เรื่องสองเรื่องแล้วก็หายไป ก็กลับสู่ชีวิตตัวเองปกติ กลับไปเล่นดนตรีของตัวเองกลับไปเรียนโทต่อให้จบ แล้วก็ไปทำงานที่อยากจะทำ
แต่พอมาดูปัจจุบันคือคุณได้มาเรื่อยๆเลยอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเป็นคนนิสัยแบบนี้ด้วย
คือผมเป็นคนจริงจังกับงานมากอะถ้าเป็นงานผมตั้งใจทำมาก
ครับ
แล้วผมรู้สึกว่าทุกงานมันต้อง 80% up
อ่า
ถ้ามันต่ำกว่านั้นผมไม่อยากทำ
แล้วตอนที่คุณโดนด่าคุณจัดการกับอารมณ์ตัวเองยังไงอะ
มันยากนะ มันยากมากเลยนะ มันคือกลับบ้านไปมันก็ fail มันก็มีนอยมีอะไรอย่างเงี้ยตลอด
แล้วคุณแก้ไง
ก็คือบอกว่าอะอะไรที่มันช่างมันได้ก็ช่างมันไปข้ามมันไป แล้วก็เราก็รู้จะได้จริง ๆ มันเหมือนการฝึกทำงานกับคนน่ะ คือการที่เรามาทำงานเนี้ยต้องยอมรับว่าเราได้เจอคนเยอะแล้วเราได้รู้ว่าคนแต่ละคนเป็นแบบไหน แล้วสไตล์การทำงานของเขาเป็นยังไง แล้วเราควรจะวางตัวยังไงกับเขา
จากที่คุณเป็นนักดนตรีมาแล้วก็ต้องมาเป็นนักแสดงแน่นอนว่านักแสดงหลายๆคนต้องเจอก็คือโซเชียล ซึ่งคอมเมนต์ต่างๆมีคำพูดจากในโซเชียล
โซเชียล
คำไหนไหมที่คุณรู้สึกว่า ไม่ได้วะพอโพสต์อย่างนี้รู้สึกแม่งเจ็บ
ถ้าที่ผมจำได้นะก็จะมีช่วงแรกผมเสพนะเราเหมือนเราตาม feedback งานว่ามันดีไหมอะ
ตาม feedback งานตัวเองว่าดีไหม
โดยที่ตอนที่เราทำไปเราก็ไม่ได้มั่นใจว่ามันดีอะเราก็จะได้เห็น feedback มาได้ชัดมากอย่างแบบเล่นเรื่องแรกใช่ไหมแข็งจังอะไรเงี้ยหรืออะไรเล่นไม่ดีเลยอะไรเงี้ยก็เครียดนะช่วงแรกอะแต่ก็รู้สึกว่าแบบกูได้เงินแล้วจบละ
เฮ้ยคุณเป็นคนที่ปล่อยวางง่ายเหมือนกันนะ
คือรู้สึกว่าบางอย่างอะเราไปถือมันไว้นานๆเราก็แย่ตอนนี้มันพูดง่ายแต่ตอนนั้นมันทำยากก็ต้องยอมรับว่ามันทำยากมากจนสุดท้ายมาตกผลึกเหมือนแบบคุยกับแม่อะไรเงี้ยแม่ก็บอกช่างแม่งปล่อยได้ก็ปล่อย แล้วก็หลังจากนั้นก็เลิกเสพโซเชียลเลยคือไม่เอาเลยเพราะรู้สึกว่าโซเชียลด้านดีมันก็มีเราก็ซึมซับมาแต่ว่ากลัวว่าถ้าเราอ่านมากอะ เราจะเหลิงอันนี้คนหลายคนเป็นคืออ่านมากแล้วเราก็เหลิงแล้วก็ถ้ามันไม่ดีปุ๊บอะมันก็เป็น toxic
โหพูดคุยกันมาเยอะแล้ว ผมอยากรู้ว่าคนเข้มแข็งอย่างคุณเนี่ยที่ดูแบบไม่น่าจะร้องไห้ได้เคยมีเรื่องเสียใจไหม
คุณต้องเข้าใจก่อนว่าผมเนี่ยเป็นคนแสดงออกแบบเข้มแข็งแต่จริงๆแล้วมันคือกำแพงคือข้างในผมเป็นคนคิดมากเป็นคนซีเรียสแล้วก็เป็นคนจริงจังมากแล้วทุกครั้งที่เราแสดงออกว่าเราเสียใจเราจะดูอ่อนแอแล้วผมไม่ชอบที่ต้องอ่อนแอให้ใครเห็นหรือให้ใครรู้เพราะฉะนั้นการที่ผมจะดูเป็นคนปากหมาเป็นคนดูไม่แคร์คนอ่ะจริงๆลึกๆผมแคร์มากมีช่วงหนึ่งที่ผมแคร์จนแบบชีวิตมันไม่เป็นตัวของตัวเองอ่ะคือเราเข้ามาทำงานปุ๊บเราต้องเข้าไปเจอคนเยอะเรารู้สึกว่าตัวเราเป็นคน introvert ที่เราไม่ได้อยากจะยุ่งกับใคร แต่เราต้องเข้าไปคุยกับคนนั้นคนนี้ทำสนิทสนมอะไรอย่างเงี้ยมากจนลืมโฟกัสตัวเองแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรแล้วความสุขของตัวเองคืออะไรเวลาผมพูดอ่ะผมเป็นห่วงคุณผมก็จะไม่ได้บอกเฮ้ย กูเป็นห่วงมึงนะอะไรเงี้ยก็จะไม่ขนาดนั้นก็จะแบบเหมือนพูดเชิงเล่นเชิงแนะนำเสร็จปุ๊บ
เชิงเล่นเชิงจริงแล้วก็เป็น feel แบบปฏิบัติมากกว่า
พอโดนคุณสวนมาว่าแบบไม่หรือว่าอะไรเงี้ยก็บอกเออเรื่องของมึงแค่นั้นคือจริงๆแล้วก็เป็นห่วงแต่ว่าแสดงออกอีกแบบนึง
เห็นเขาเป็นอย่างนี้ก็มีเรื่องที่เสียใจนะครับผมแล้วก็
ใช่แล้วเรื่องเสียใจจริงๆมีเยอะมากตั้งแต่ในก็มีมุมที่อ่อนแอกันทุกคน
มีเยอะมาก ทุกคนมีอ่อนแอแหละจากที่คุณเล่ามาคือเมื่อก่อนคุณเป็นคนที่แคร์คนมาก แล้วปัจจุบันนะก็เป็นเหมือนเมื่อก่อนไหม
คือปัจจุบันเนี่ยผมรู้สึกว่าเราเริ่มโตขึ้นเราเริ่มรู้จริงๆว่าความต้องการของเราคืออะไรแล้วก็เรามองโลกยังไงหรือใครแคร์เราหรือเราต้องแคร์ใครเงี้ยมันเริ่มชัดเจนขึ้นแล้วก็เริ่มรู้ตัวว่าจริงๆเราต้องกลับมาแคร์ตัวเองบ้าง ก็จะรู้สึกว่าแบบบางทีคำพูดของคนหรือว่าใครอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยได้ไปยุ่งเยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
เรื่องที่ภูมิใจบ้างภูมิใจในการแบบอยู่ในวงการหรือว่าการใช้ชีวิตตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันเนี่ย
คือเรื่องที่ภูมิใจในการที่อยู่วงการแล้วก็เรื่องอะไรผมว่ามันเป็นเรื่องของ ความโตนะ ผมว่าจริงๆทำอาชีพอย่างเราพอมันได้เจอคนเยอะมันโตขึ้นแล้วก็มันได้เห็นคนได้รู้จักคนเยอะขึ้น แล้วเราทำงานเกี่ยวกับการแสดงซึ่งมันมีจิตวิทยาผสมอยู่ในนั้นด้วยมันโตขึ้นหลายๆอย่างแล้วก็อย่างผมเนี่ยมันจะมีเรื่องของพ่อแม่ไม่ได้ยอมรับตอนแรกแต่สุดท้ายพ่อแม่ก็ยอมรับแล้วก็คือชีวิตเป็นของเราไงตอนนี้เราเหมือนเป็นคนที่คอย support คนที่บ้านตลอดเวลามันก็ทำให้รู้สึกว่าเราโตขึ้นเร็วอะที่ชอบมากคืออยากให้พ่อแม่ได้กินอาหารดีๆ คือพ่อแม่ตั้งแต่เด็กเนี่ยเวลาไปโรงเรียนเงี้ยได้เงินจากแม่วันละ100เงี้ยแต่สุดท้ายแล้วกลับมาเห็นแม่กินข้าวแบบทำข้าวกินเองอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบ คุณค่าทางอาหารมันอยู่ตรงไหนแล้วพอโตขึ้นมาทำงานเงี้ยเห็นพ่อแม่ก็ยังอยากจะกินแบบนั้นเพราะว่าประหยัดเงี้ยกลับรู้สึกว่าบางทีอาหารที่มันมีประโยชน์แล้วมันมีราคาหน่อยยอมจ่ายไปเถอะเพื่อให้เขาได้กินให้เขามีความสุข
ซึ่งคุณก็ทำตรงนั้นได้แล้ว
ก็ทำตรงนั้น
คุณอยากให้คนข้างนอกเนี่ยมองคุณแบบไหน
คือตลอดมาผมไม่เคยบอกทุกคนว่าผมคือดาราไม่เคยพูดยกตัวเองว่าผมคือดาราผมมีงานผมเป็นพระเอกผมไม่พูดแต่ผมกลับรู้สึกว่าเวลาผมเจอแฟนคลับผมบอกว่า มาหาผมตัวเปล่าเราคิดแค่ว่าผมเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนเป็นลูกเป็นหลานคือผมรู้สึกว่าผมไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้คนนั้นคนนี้รักอะผมรู้สึกว่าผมเป็นตัวของตัวเองแล้วถ้ารักที่ผมเป็นแบบนี้ซึ่งผมเป็นอย่างเงี้ยผมไม่ได้ไปทำร้ายใคร ผมแค่เป็นคนพูดจาแบบนี้หรือว่าผมมีความคิดแบบนี้เฉยๆ
ก็คือคำพูดที่ออกมาจากปากคุณที่ดูรุนแรงเนี่ยจริงๆคุณก็ไม่ได้คิดอะไร
ไม่ได้คิดอะไร
มันเป็นแค่
จริงใจมากกว่าอย่างผมเนี่ยบางทีคุยกับแฟนคลับพูดเออนะ
จริงใจ
พูดเอออะไรเงี้ยคือเขาก็เข้าใจแต่ว่าบางคนมันไม่ได้ต้องครับต้องอะไรเงี้ย
บางคนเพิ่งมาเจอคุณอะไรอย่างนี้คุณมองอนาคตของคุณเป็นยังไงในช่วงแบบ 30-40 เนี่ย
คือผมมองอนาคตตัวเองยันแก่ตายแล้วด้วยนะ
แก่ตายเลยเหรอ
ใช่คือผมเป็นคนจริงจังมากกับชีวิตแล้วผมก็รู้สึกว่าวัย30เนี่ยมันคือวัยที่เราโตแล้วอะ
อ่าฮะ
ถ้าเรากลับไปมองย้อนเพื่อนหลายๆคนเนี่ยเพื่อนบางคนประสบความสำเร็จ
ใช่
บางคนยังไม่มีอะไร มันทำให้รู้สึกว่ามันเป็นวัยที่โตแล้วมันไม่ใช่วัยที่เราจะมาลองผิดลองถูกเล่นๆอะไรกันเงี้ยมันก็จะเป็นเรื่องของอ่ะผมต้องกลับมาโฟกัสชีวิตตัวเองมากขึ้น
ครับ
อาจจะมากกว่าตอนนี้ที่เป็นแล้วก็อาจจะต้องโฟกัสเรื่องอนาคตเรื่องครอบครัวเรื่องทุกสิ่งที่เราต้องเตรียมเอาไว้
เพราะมันถึงวัยแล้ว
มันถึงวัยแล้ว
วัยของเราก็มีทั้งแบบแต่งงานเอ่ยบางคนหนักกว่าก็มีแบบการสูญเสียเริ่มมีการสูญเสีย
ใช่เราต้องเตรียมตัวทุกอย่างไงแล้วมันเคยมีคนบอกผมว่าระวังจะโตเร็วเกินไประวังจะแก่เร็วเกินไป ผมก็บอกว่าดีกว่าผมไม่โตเลย
แต่ตอนนี้ผม shot feel กับคำว่าแก่เร็วเกินไปของคุณอยู่สงสัยผมจะแก่เร็วเกินไป ด้วยหน้าตาของผมเอง
มึงเกษียณเร็วด้วยมึงไม่ยอมทำงานแล้วตอนนี้